เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูน3ตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาละมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแต่งพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงติดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนและเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
สามเกลอเพื่อนกัน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ ขึ้นชื่อตอน
วันนี้เสนอตอนชั่วโมงของนักศิลปะ
ภาพท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุนอยู่ตรงกลาง ที่หน้าโรงเรียน เปลี่ยนภาพ ภายในห้องเรียน เห็นคุณครูตัวการ์ตูนสีชมพูผมสั้นสีเหลืองใส่แว่นตา ยืนอยู่กลางห้อง รอบๆมีโต๊ะนักเรียน และตัวการ์ตูนเด็กๆ เปลี่ยนภาพ คุณครูพูด
นักเรียนทุกคนคะ วันนี้โจทย์ที่ครูจะให้ทุกคนวาดออกมานั้น คือดอกไม้แสนสวยในจินตนาการค่ะ
เปลี่ยนภาพ ตัวการ์ตูนเด็กๆพูด
ครับ
เปลี่ยนภาพ ตรงๆพูด
วันนี้ฉันจะใช้ดินสอสีไม้ ระบายแต่งแต้มดอกไม้ในจินตนาการของฉัน
ป๋องแปงพูด
วันนี้ฉันจะใช้ดินสอสีเทียนระบายแต่งแต้มดอกไม้ในจินตนาการของฉัน
แป๋วแหววพูด
วันนี้ฉันจะใช้พู่กันและสีน้ำระบายแต่งแต้มดอกไม้ในจินตนาการของฉัน
ทั้งสามคนลงมือวาดภาพอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะตรงๆ ที่ชื่นชอบการวาดภาพมากๆ
เปลี่ยนภาพ ตรงๆพูด
ฉันจะวาดแปลงดอกไม้ที่มีดอกไม้หลากหลายสีสัน
ป๋องแปงพูด
ฉันจะวาดภาพดอกไม้เพียงดอกเดียว แต่ดอกไม้ของฉันจะมีสีสันมากมายอยู่ด้วยกัน
แป๋วแหววพูด
ฉันจะวาดภาพทุ่งดอกไม้ที่มีดอกไม้สีชมพูอยู่เต็มทุ่ง แล้วก็มีผีเสื้อหลากหลายสีสันด้วย
เปลี่ยนภาพ ภาพนาฬิกาที่ผนังห้อง เข็มนาฬิกาหมุนอย่างรวดเร็ว
ตรงๆหันไปเห็นว่าแป๋วแหววกำลังลงสีดอกไม้ในทุ่งกว้าง ทุ่งดอกไม้ที่มีดอกไม้สีชมพูไล่ระดับ สวยมาก
ป๋องแปงพูด
ว้าว ภาพทุ่งดอกไม้สีชมพูไล่ระดับของแป๋วแหววสวยมากๆเลย
ตรงตรงพูด
ทำไมทุ่งดอกไม้ของแป๋วแหววถึงได้สวยขนาดนั้นนะ งั้นฉันจะวาดใหม่ ฉันจะวาดทุ่งดอกไม้ที่เหมือนกับภาพวาดของแป๋วแหววไปเลย ตรงๆตัดสินใจวาดภาพใหม่อีกครั้ง
เปลี่ยนภาพ คุณครูพูด
นักเรียนคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ใครที่วาดยังไม่เสร็จให้เร่งมือด้วยนะคะ ส่วนใครที่วาดเสร็จแล้ว ก็เอาภาพวาดของตัวเองมาส่งให้ครูได้เลยค่ะ
เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววใช้พู่กันระบายสีภาพของตัวเอง ภาพวาดของแป๋วแหววมีดอกไม้สีชมพู5ดอกในทุ่งดอกไม้ มีผีเสื้อสีเหลืองเกาะอยู่ที่ดอกไม้ แป๋วแหววพูด
เย้ เสร็จแล้ว ภาพทุ่งดอกไม้ในจินตนาการของฉัน
ป๋องแปงพูด
เย่เย่ดอกไม้หลากสีในจินตนาการของฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เมื่อตรงๆหันไปเห็นภาพวาดของเพื่อนๆที่เสร็จสมบูรณ์กันหมดแล้ว ก็เริ่มไม่มีสมาธิ ตรงๆพยายามระบายสีสันดอกไม้ให้เร็วขึ้น จนสีเลอะออกมานอกเส้น
แป๋วแหววพูด
ตองตองจ๊ะ เธอลองใช้สีที่เข้มกว่าตัดขอบดูสิ มันจะทำให้ดอกไม้ของเธอดูเด่นขึ้นนะ
ตงตงพูด
ได้ขอบใจมากนะแป๋วแหวว
ป๋องแปงพูด
ใจเย็นๆนะตองตงนายทำได้อยู่แล้ว
ในที่สุดภาพของตรงตรงเสร็จสมบูรณ์ทันเวลา ตรงตรงมองภาพวาดของเขา แล้วหันกลับไปมองที่ภาพของแป๋วแหวว เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่า ทุ่งดอกไม้ของแป๋วแหวว ดูมีสีสันสวยกว่า และดูมีชีวิตชีวากว่าทุ่งดอกไม้ของเขามากๆ
ตงตงพูด
แป๋วแหวววาดรูปสวยกว่าฉันจริงๆด้วย
แป๋วแหววพูด
ขอบใจมากๆนะตองตองภาพวาดของเธอก็สวยเหมือนกัน
ตงตงพูด
ขอบใจเธอมากๆนะ ที่มาช่วยแนะนำฉัน จนทำให้งานฉันเสร็จทันเวลา
แป๋วแหววพูด
ไม่เป็นไรจ้า ฉันยินดีช่วยเธอเสมอนะ
ป๋องแปงพูด
ฉันว่าภาพของแต่ละคนก็สวยกันไปคนละแบบตามจินตนาการของพวกเรายังไงล่ะ <laughs>
เปลี่ยนภาพขึ้นข้อความ
การยอมรับและพอใจในความสามารถของตัวเอง ถือเป็นการช่วยเสริมสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเอง นอกจากนี้น้องๆก็สามารถให้กำลังใจเพื่อนๆได้ เพราะการให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจนั้น ถือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่จะทำให้น้องๆเป็นคนที่น่ารัก และเป็นที่รักของเพื่อนๆนั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผลิตโดย บริษัทมันเทเลนครีเอชั่นจำกัด